ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์เตรียมพร้อมกระชากอูปาอุดหลังหนาวนี้ รายงานจากอังกฤษระบุว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจและวางดาโยต์ อูปาเมกาโนกองหลังอาเบไลป์ซิกเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพหน้าหนาวนี้ หงส์แดงงานเข้าอย่างแรงเมื่อเฟอร์กิลฟันไดบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่า และต้องผ่าตัดพักยาวสอบปีเทอม แน่นอนทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวว่าเตรียมเข้าตลาดกองหลังในเดือนมกราคมนี้ ล่าสุดซันเดย์เวิลด์รายงานตามแหล่งข่าวว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงจังและยกระดับความสนใจในการคว้าตัวอูปาเมกาโนดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวฝรั่งเศสของไลป์ซิก ลิเวอร์พูลเป็นข่าวกับอูปาเมกาโนอยู่แล้วตั้งแต่ที่ฟานไดยังไม่บาดเจ็บ แหล่งข่าวจากเยอรมนีระบุว่าไลป์ซิกคาดหวังว่า ลิเวอร์พูลจะเดินเครื่องแน่นอนในเดือนมกราคมนี้ คาดว่าข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์น่าจะทำให้ทีมดังบุนเดสลีกาปฏิเสธได้ยาก อูปาเมกาโนเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับไลป์ซิกไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็มีรายงานว่าเป็นสัญญาที่มีเงื่อนไขสามารถฉีกได้ในซัมเมอร์หน้าที่ตัวเลข สามสิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโวยจังหวะที่ทีมเสียจุดโทษในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยชี้ว่าจังหวะดังกล่าวไม่แม้แต่จะเป็นการฟาวล์ด้วยซ้ำเกมที่แอนฟิลด์จบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านที่สกอร์ สองต่อหนึ่ง แต่มีปัญหาที่ทีมดาบคู่ได้จุดโทษจังหวะที่ฟาบินโยไปแย่ขาสกัดโอลิเวอร์แม็กเบอร์นีบนเส้น สิบแปด หลา ซึ่งตอนแรกไมค์ดีนผู้ตัดสินเป่าเป็นฟรีคิกแต่มีสัญญาณจากห้อง VAR กระทั่งมีการเช็คและเปลี่ยนมาให้จุดโทษจนเป็นที่มาของประตูขึ้นนำของฝั่งทีมเยือน แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วทีมจะยิงสองประตูแซงเข้าป้ายคว้าสามคะแนนไปครอง แต่ทางนายใหญ่ชาวเยอรมันยืนยันว่าจังหวะดังกล่าวไม่ควรแม้แต่เป็นจังหวะฟาวล์ด้วยซ้ำจังหวะจุดโทษไม่แม้แต่จะเป็นการฟาวล์ด้วยซ้ำในระหว่างฤดูกาลมีช่วงที่แตกต่างเรามีความอยุติธรรมและเราต้องเผชิญหน้ากับมันคล็อปป์กล่าว ผมชอบเกมนี้เมื่อคุณครองเกมส่วนที่เหลือ คุณเจอเกมนี้ง่ายขึ้นเมื่อทุกอย่างดำเนินไปในค่ำคืนเช่นนี้เราต้องต่อสู้กับแม็กเบอร์นี่ในครึ่งแรกแต่เราเปลี่ยนแปลงตำแหน่งและเก็บบอลจังหวะสองได้เรากลับมาแซงสองต่อหนึ่งและมีฟุตบอลที่ดี แต่จากนั้นพวกเขาก็สู้กลับมา ผมไม่เซอร์ไพรส์เลยคุณต้องทำงานหนักเสมอยามเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันยากที่จะรับมือกับคริสไวเดอร์พวกเขาไม่ยอมแพ้ผมเคารพพวกเขาอย่างมากพวกเขาเดินหน้าลุยลุยแล้วก็ลุยคริสทำงานได้อย่างดีเยี่ยม VAR ยันเช็คแล้วฟาบินโญ่ฟาวล์จริงบวกในกรอบ หงส์ควรเสียจุดโทษ รายงานจากอังกฤษระบุว่าจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียจุดโทษให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นได้รับการเช็คจาก VAR ทั้งการที่ฟาบินโญ่ฟาวล์โอลี่แม็กเบอร์นี่หรือไม่ รวมถึงนอกกรอบหรือในกรอบ เกมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา VAR ที่ควบคุมโดยอันเดมาริเนอร์ชี้จุดโทษให้ดาบคู่ หลังจากที่เป่าในสนามอย่างไมค์ดีนตัดสินว่าเป็นการฟาวล์นอกกรอบ จังหวะที่เกิดขึ้นคือฟาบินโญ่สไลด์โดนบอลแต่รวบแม็กเบอร์นี่ล้ม ซึ่งไม่ชัดว่าในหรือนอกกรอบเขตโทษ The Athletic รายงานว่า VAR ได้มีการเช็คทั้งสองกรณีคือ โดยบอกว่าฟาบินโญ่ฟาวล์จริง ส่วนเรื่องนอกหรือในกรอบนั้นก็เช็คแล้วว่าเท้าของแม็กเบอร์นี่อยู่บนเส้นเลยตัดสินว่าเป็นในกรอบและให้จุดโทษ หลังจากนั้นซานเดอร์เบิร์กยิงจุดโทษให้ทีมเยือนขึ้นนำก่อนที่โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่จะยิงตีเสมอให้เจ้าถิ่นก่อนจบครึ่งแรก ครึ่งหลังหงแดงโดน VAR ริบลูกยิงของโมฮาเหม็ด ซาลาห์หลังจากมีการตีเส้นว่าเข้าเหลื่อมล้ำหน้าไปก่อนนิดเดียว การทำหน้าที่ของ VAR เกิดเป็นคำถามของแฟนบอลหลายคนที่มองว่าเทคโนโลยีตัวช่วยการตัดสินนี้เกิดข้อผิดพลาดหรือไม่ และเมื่อกางกฎกติกาออกมาแล้วสามารถยืนยันได้ว่าจังหวะนี้สมควรแก่เป็นลูกจุดโทษของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนื่องจากเป็นการฟาวล์บนเส้นกรอบเขตโทษซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรอบเขตโทษฉะนั้นต่อให้ไม่ได้ทำฟาวล์ข้างในกรอบแต่หากเกิดขึ้นตรงเส้นเขตโทษก็จะกลายเป็นลูกจุดโทษทันทีแล้วทีนี้ข้อสงสัยอีกหนึ่งอย่างก็คือมันสมควรเป็นลูกฟาวล์หรือไม่เพราะจะเห็นว่าฟาบินโญ่ก็เข้าสกัดโดนลูกฟุตบอลซึ่งในจุดนี้เอง VAR จะไม่สามารถเช็คได้ว่าเป็นการฟาวล์หรือไม่เพราะกรรมการตัดสินแล้วว่าเป็นลูกฟาวล์จึงทำให้ VAR ทำหน้าที่เช็คได้เพียงว่าการฟาวล์นี้เกิดขึ้นในเขตโทษหรือว่านอกเขตโทษเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนคำตัดสินของกรรมการแต่อย่างใด เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลชี้ว่าตอนนี้ดิโอโก้ โชต้ายังคงต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีมแต่มั่นใจว่านักเตะมีดียิ่งกว่านี้ให้โชว์ออกมาใช่ดิโอโก้ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมและมีส่วนร่วมกับเกมอย่างมากเขาสามารถดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและนั่นคือข่าวดีคล็อปป์กล่าวเขายังคงต้องปรับตัวในตอนนี้หลายสิ่งที่เราทำยังไม่ได้เป็นธรรมชาติสำหรับเขาแต่นั่นเป็นเพราะวูฟเล่นในรูปแบบที่แตกต่างแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำที่วูฟคือสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำเช่นกัน การที่เขาขยับใกล้เข้ามานับเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีถ้าเขาฟิตในวัย ยี่สิบสาม ปีเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ผมขอบอกแบบนั้นละกันเราต้องการคุณภาพของเขาและผมมีความสุขมากกับผลงานของเขาจนถึงตอนนี้ดิโอโก้ โชต้าแฮปปี้ที่ลิเวอร์พูลพลิกสถานการณ์จากการตามหลังแล้วกลับมาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหลังเกมโชต้าบอกกับนักข่าวว่ามันเป็นเกมที่ยากสำหรับเราเรารู้ว่าเกมนี้มันสำคัญแค่ไหนหลังจากไม่ชนะในพรีเมียร์ลีกมาสองนัดเกมนี้มันยากมากเราแซงกลับมาชนะเพราะงั้นสุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันเป็นสามแต้มที่สำคัญ เรารู้ว่าครึ่งหลังเราต้องทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อจะเอาประตูที่สอง เรามีโอกาสมีประตูที่โดนริบ แต่เราต้องมีความเชื่อจนถึงนาทีสุดท้าย และโชคดีที่เราคว้าสามแต้มได้ พูดถึงการยิงประตูที่แอนฟิลด์ได้อีกแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกตอนยิงลูกแรกได้ ในการเจอกับอาร์เซนอล ผมอยากให้สนามมันเต็ม ซึ่งจะทำให้มันมีความพิเศษมากขึ้นไปอีก แต่สุดท้ายผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประตูของผม มันสำคัญที่ทำให้เราคว้าชัย เพราะงั้นแฮปปี้กับเรื่องนี้ เขากล่าว ดาวิด ลุยส์ ปราการหลังของอาร์เซนอลชี้ว่าการบาดเจ็บของเฟอร์กิล ฟานไดค์แนวรับลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องที่ทางพรีเมียร์ลีกจะต้องเปลี่ยนกฎของฟุตบอลเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้น เซนเตอร์ทีมชาติฮอลแลนด์โดนจอร์แดนพิกฟอร์ดอัดอย่างหนัก จนเจ็บหนักและต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้ แต่มือกาวทอฟฟี่กลับไม่โดนลงโทษ ซึ่งแม้หลายฝ่ายจะไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สำหรับลุยส์มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกมเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกฎอะไรทั้งนั้น มันคือเกมของการปะทะ นี่คือฟุตบอล และมันจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ลุยส์กล่าวก่อนจะทำศึกเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คืนวันอาทิตย์นี้ เมื่อนักเตะพยายามที่จะทำร้ายใครสักคนด้วยการเข้าปะทะ หรือทำอะไรสักอย่างไม่ดี เราสามารถมองเห็นได้ แต่มันคือส่วนหนึ่งในงานของเรา และบางครั้งเราก็โชคร้ายกับการเล่นบอล คุณสามารถเจอกับอาการบาดเจ็บ หรือทำร้ายใครสักคนได้ คุณต้องขอโทษ ถ่อมตัว และถ้าคุณหมายความอย่างนั้นจริงๆ ทุกคนจะเข้าใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องปกป้องฟุตบอล ฟุตบอลถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนมีความสุข และเราต้องเล่นแบบนั้น แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีการปะทะกันบ้าง ชัยชนะคือการแก้ปัญหาที่ดี ขอขอบคุณบทความจากแจ็คกี้ ฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับแชมป์เก่าเริ่มต้นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากออกตัวด้วยเกมรับที่พลาดง่ายเสียง่าย ตามด้วยเสียเฟอร์กิลฟานไดเสาหลักของทีม บททดสอบจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งการเสียหัวใจเกมรับ ทั้งเรื่องความกดดันในฐานะแชมป์และการแก้ไขข้อผิดพลาด จะออกมาแบบไหนและอย่างไร การเสียฟานไดเกมแรกจบด้วยผลเสมอเอเวอร์ตันสองต่อสอง พร้อมทั้งโชคร้ายที่โดนความเป๊ะและไม่เป๊ะของ VAR ในเกม จากนั้นทีมลงสนามพบอาแจ็กซ์ในแชมเปี้ยนลีก เกมที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องแก้ปัญหา ชัยชนะที่เกิดขึ้นทั้งการจัดตัว การวางแท็กติกทำให้ทุกอย่างน่าจะคลี่คลาย แต่แล้วเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันไม่ได้เดินไปตามที่คาดหวังว่าทีมจะกลับมานิ่งอีก มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเกมล่าสุดนี้ คล็อปป์เหมือนเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่เมื่อรายชื่อประกาศออกมา มีดิโอโก้ โชต้าลงสนาม ร่วมกันกับสามตัวรุกข้างบน แต่พอยืนตำแหน่งในสนาม ตัวทำสามคนยังยืนกันเหมือนเดิม มาเน่ซ้ายซาร่าขวาฟีมิโน่หน้า ส่วนโชต้าคือกองกลางที่ยืนด้านขวา ยังคงเป็นระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือการสลับตำแหน่งตามจังหวะ ถ้าซาร่าขยับเข้าในโชต้าก็แทนที่ด้านข้าง ส่วนคู่กลางจีนี่และเฮนโด ไม่ใช่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ คือ สี่ สาม สาม เพราะโชต้าต้องช่วยเกมรับด้านเทรน ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่แข่งนั้นขาดแจ็คโอคอนเนล โอลิเวอร์นอร์วูด เซนเตอร์ต้องส่งเอนดาสตีเฟนมายืนกับอัมปาดูและอีแกน แล้วให้ออสบอร์นไปเล่นวิงแบ็กซ้าย นอกนั้นแดนกลางมีบาแชม ซานเดอร์เบิร์ก จอห์นลุนสแตม เด็กทอฟฟี่ ส่วนหน้าคู่เรียนบูสเตอร์ลงคู่แม็กเบอร์นี่ จุดโทษหรือไม่ VAR บอกใช่ นาทีที่แปดฟาบินโยสกัดบอลแป๊ก จากนั้นบอลกระดอนกลับมา เขาพุ่งเสียบ แม็กเบอร์นี่ร่วง ผู้ตัดสินไมค์ดีนเป่าฟาวล์และให้ฟรีคิก ยังไม่ทันได้เตะ ทีม VAR ส่งสัญญาณมาว่าไม่น่าจะเป็นฟรีคิก น่าจะเป็นจุดโทษ ผู้ควบคุมคืออังเดมาริเนอร์คุยกับไมค์ดีน โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปดูมอนิเตอร์ข้างสนาม ดีนชี้ไปที่จุดโทษ ซึ่งผู้ชมได้ชมเกมจากภาพช้าพบว่าฟาบินโยสกัดจังหวะนั้น แม็กเบอร์นี่อยู่บนเส้น คือโดยกติกาเส้นเขตโทษ สิบแปด หลาคือส่วนหนึ่งของเขตโทษ ถ้าฟาวล์ตรงนี้คือจุดโทษ คราวนี้ประเด็นมันก็คือว่ามันฟาวล์จากการเป่าของดีน ส่วน VAR นั้นทางพรีเมียร์ลีกอธิบายว่าเขาดูภาพว่ามันในหรือนอกเขต ฟรีคิกหรือจุดโทษ ลักษณะการเข้าบอลของฟาบินโยนั้นฟาวล์อยู่แล้ว อันนี้เข้าบอลด้านหลัง มันเสียเปรียบด้วยกติกา ต่อให้เสียบโดนบอลก็ตาม คราวนี้พอการฟาวล์มันเกิดขึ้นกับผู้เล่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ยืนอยู่บนเส้นเขตโทษ ผู้ควบคุม VAR มาริเนอร์ก็จัดให้งามๆว่าเป็นจุดโทษ เรียบร้อยครับโดนจุดโทษ นี่คือจุดโทษในแอนฟิลด์ครั้งแรกนับตั้งแต่ที่โดนฟานไดทำฟาวล์ลีลอยซาเน่แล้วเสียจุดโทษเมื่อตุลาคมปี สองพันสิบแปด นับเป็นเวลา สอง ปีกับอีก ยี่สิบเจ็ด วัน เป็นจำนวนเกมก็ สามสิบเจ็ด เกมในแอนฟิลด์ที่เพิ่งเสียจุดโทษในพรีเมียร์ลีก ครั้งนั้นริยาดมาเรสยิงข้ามคานออกไปเกมออกเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนครึ่งหลังจังหวะซาร่าดึงบอลลงอย่างสวย ก่อนยิงเข้าไปจังหวะนั้นล้ำหน้า ดาบคู่ได้ใจอยู่ ยี่สิบ กว่านาที พอขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์กลายเป็นบอลเข้าทาง ดาบคู่ของคริสไวเดอร์ ว่าแล้วพวกเขาก็กลายร่างจากทีมที่เล่นแบบหงอยๆ เมื่อ สามสี่ นัดก่อนหน้านี้ กลายเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อ สามสี่ เดือนแรกของซีซั่นที่แล้ว ดุดันก้าวร้าวถึงลูกถึงคน ไม่เปิดโอกาสให้เด็กหงส์เซตบอลง่ายๆ ตัวเก่งแนวรุกหงแดงโดนรุมแย่งอย่างรวดเร็ว บีบให้เสียบอลง่ายที่สุด นั่นเองที่จังหวะจากโคนลิเวอร์พูลหายไป ส่งบอลเสียครองบอลไม่ได้ การสร้างโอกาสยิงประตูมีครั้งเดียวใน สามสิบ นาทีแรก จังหวะที่เทรนยิงฟรีคิกลักไก่เกือบเสียบคาน ข้างหน้าไม่ผ่าน ห้ากองหลังกับอีก สี่ กองกลางที่ถอยลงมากอง จากนั้นเปลี่ยนเป็นรุกเร็ว ถ้าเด็กหงเสียบอล เรียกว่าเสียขบวนแชมป์เก่ากันเลยทีเดียว ระหว่างนาทีที่ แปด จนถึง สามสิบ จากนั้นค่อยตั้งหลักได้เพราะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเริ่มอ่อนแรงไปบ้าง เพราะไล่มาอย่างหนักช่วงแรก ทำให้โอกาสปั้นเกมมีขึ้น คล็อปสั่งให้เฮนโดไปยืนประคองเทรนด้านขวา เพื่อช่วยซ้อนเกมรับและช่วยครอสบอลเข้าไปในเขตโทษ เป็นบอลครอสของเฮนโดนั่นเองที่เข้าหัวมาเน่ขึ้นโขกเต็มๆ นึกว่าหายแล้ว แต่แรมสเดลดันปัดออกมา จังหวะดีที่ฟีร์มีโน่เข้าซ้ำดาบสองโล่งๆ เสมอหนึ่งต่อหนึ่ง นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ได้มายังเหมาะเจาะพอดี ทำให้ครึ่งหลังไม่ต้องมาเริ่มต้นไล่ตาม เท่ากับว่าเกมกลับมาเท่าทุนแล้ว ครึ่งหลังดาบคู่หมดพลัง จังหวะที่ดุดันของดาบคู่ครึ่งหลังลดลงทำให้พื้นที่มีมากขึ้น จึงเห็นการโจมตีของลิเวอร์พูลได้หลายครั้งงามๆแต่จบสกอร์ไม่ได้ เกมไม่อึดอัดมากเหมือนครึ่งแรกขณะที่ดาบคู่เองนั้นเล่นไร้ความกดดัน แถมเน้นลูกโด่งเป็นระยะเพราะกองหลังลิเวอร์พูลมีปัญหากับการโหม่งเมื่อไม่มีฟานไดค์โหม่งสกัดไม่ขาดชิงโหม่งไม่ค่อยได้ บางทีบอลตกแถวหน้าเขตโทษเกือบโดนจ่อยิงแต่เอาตัวรอดได้ ทว่าจากการที่ดาบคู่ลดความดุดันลงเพราะใช้พลังไปเยอะทำให้การต่อบอลของลิเวอร์พูลง่ายขึ้นถึงเขตโทษบ่อยขึ้น จนได้โอกาสยิงสองครั้งล้ำหน้าหนึ่งครั้งแต่เป็นประตูนำสองต่อหนึ่ง จังหวะที่มาเน่ครอสให้โชต้าเสาสองโขกเข้าไป ซาลาห์หลุดไปยิงชนเสาดันกระดอนมาเข้ามือแรมสเดลอีก นั่นคือจังหวะจากคนเกมรุกที่เป็นใจให้กับทีมมากขึ้นกว่าครึ่งแรกสุดท้ายลิเวอร์พูล control ชัยชนะนัดนี้ได้จากสปิริตในการเล่นเฮนเดอร์สันช่วยทีมได้เยอะจินนี่วิ่งไม่มีหมดเป็นกระดูกสันหลังของทีมในเกมนี้ นี่คือชัยชนะที่ได้มาแบบยากลำบากอีกหนึ่งเกม และมันเกิดจากการแก้ไขปัญหาที่ขาดฟานไดไปในแนวรับฟาบินโยคงเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นคงต้องมีตัวเซนเตอร์มาเติม แต่ตอนนี้เขาคงต้องยืนพื้นกับโจโกเมสไปก่อนรอให้มาติบหายกลับมา จุดนี้ก็ยังคงเป็นจุดที่ต้องกังวลต่อไปสำหรับทีม แต่ถ้าดูจากรูปเกมที่เล่นวันนี้ open play ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสร้างอันตรายได้มากเมื่อตอนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แต่พอโดนลิเวอร์พูลนำก็มีจังหวะเสียวจากลูกกลางอากาศ แต่นั่นแหละครับเป็นฤดูกาลที่หายใจไม่ทั่วท้องในหลายๆเกม จนกว่าเกมรับจะ clean sheet โชว์ความรัดกุมให้เห็นเพื่อทำให้เกมรุกเดินได้มั่นใจ ถามตอนนี้ว่ามั่นใจแค่ไหนกับเกมรับผมเชื่อว่าไม่มีใครมั่นใจมากนักณจุดนี้คล็อปยังต้องตามแก้ไขปัญหาในทีมต่อไปโดยต้องชนะไปเรื่อยๆเพราะชัยชนะเท่านั้นที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายและสถานการณ์ดีขึ้น ด้วยตอนนี้ผู้ท้าชิงแชมป์ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนกันแน่ดังนั้นสามแต้มไปเรื่อยๆจะกลายเป็นความแตกต่างที่เข้าทางหงส์แดงนั่นเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ